ยังมีหนุ่มหล่อเสียงดีอีกคนหนึ่งที่อยากจะฝากแฟนๆ รายการฝากชาวช่องวันนะคะ ให้เปิดใจรับโอปป้าคนนี้เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ
เออ
เพราะว่าโอปป้าคนนี้เขาเป็น new gen ช่องวัน
ครับ
น้องปลื้มธยศทรนะคะ เขาเนี่ยหนุ้ยเจอเขาที่
อืม
AcrosstheSky
ครับ
ลัดฟ้าล่าฝัน แล้วเห็นเลยว่าน้องคนนี้นี่มีแววมาก ตั้งใจทำงานและเป็นผู้ชายอบอุ่น แต่กว่าที่เขาจะเดินทางจากหนุ่มวิศวะมาอยู่ในเส้นทางของงานละครเขาต้องเดินทางยังไง
ครับ
ฝ่าฟันยังไงบ้าง ไปชมกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมปลื้มธยศทรนะครับผมก็ในเรื่องรับบทเป็นหมอกครับผม จุดเริ่มต้นจริงๆแล้วก็ถ้าจุดเริ่มต้นที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยจริงๆก็คือ Last Icon แหละครับ
You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the kill, you're the pain, you're the only thing I want.
คือจริงๆต้องบอกว่าผมอะเคยเคยฝันอยากทำงานในวงการบันเทิงช่วงประมาณอ่าสักมปลายอะครับตอนมปลายผมเคยมีความฝันแล้วก็ไปนั่งไล่ cast เหมือนกันนะครับผมแบบ cast ในที่ต่างๆโอ้หลายหลายครั้งเลยครับหลายครั้งไปเอาจริงๆไปจนรู้สึกว่าพอแล้ว <laughs> พอแล้วนี่หมายถึงว่าพักก่อนแล้วก็เราจำเป็นที่จะต้องหันกลับมามองด้านการเรียนแล้วเพราะว่าเราทำตรงนี้อยู่เนี่ยเรามันก็ต้องแบ่งเวลาครับแล้วมันเป็นช่วงที่ผมกำลังจะเข้าอ่าปีหนึ่งผมก็เลยแบบต้องต้องหยุดตรงนั้นไว้ก่อนที่บอกว่าพักเนี่ยเพราะว่าความฝันผมไม่ได้หายไปไหนที่วกเข้ามาเลยก็เป็นช่วง Last Icon แล้วผมจะได้เข้ามาประมาณตอนปีปีสามปีสามปีสี่
โปรดถามใจเธออีกที เพราะถึงใจฉันมันยังมีแค่เธอ
แล้วพอจนได้มาอยู่ใน Last Icon ผมได้ร้องเพลงผมรู้สึกว่าทำไมเรามันเหนื่อยมากเลยครับมันเหนื่อยเหนื่อยต้องมาซ้อมต้องตื่นเช้ากับดึกเครียดกดดันหลายอย่างแต่ทำไมเราไม่เบื่อทำไมเรารู้สึกว่าในวันพรุ่งนี้เรายังอยากที่จะลืมตาต่อแล้วก็มาทำต่อผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราน่าจะชอบอะไรแบบนี้แล้วดันมาเจอในกลุ่มคนที่ทุกคนเหมือนแบบ passion แรงมีความฝันเหมือนเหมือนกันและอยากที่จะทำเหมือนกันมันยิ่งแบบเติมไฟให้ผมแล้วแบบอยากให้ผมจะทำมันจริงๆ
อ่าอ่าอ่าอีกที
พอเราชอบอะไรสักอย่างหนึ่งมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากที่จะทำมันพอเราอยากที่จะทำมันปุ๊บมันก็ส่งผลให้ผมมีการฝึกซ้อมมีการทำในสิ่งต่างๆเพื่อให้ได้ไปถึงเป้าหมาย ความฝันของคนคนหนึ่งมันไม่ได้สำเร็จด้วยความตั้งใจของตัวเองเพียงคนเดียวเสมอไปอะครับมันยังมีอีกหลายๆปัจจัยซึ่งหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่สุดเนี่ยมันก็คือครอบครัวแค่มองเป้าหมายตัวเองว่าวันหนึ่งผมอะจะประสบความสำเร็จมากๆแล้วผมจะสามารถ ที่จะเป็น ความมั่นคงให้กับครอบครัวได้
ฝากน้องปลื้มไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ เด็กคนนี้เนี่ยมีแววไม่แน่นะหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยมองแล้วคลับคล้ายคลับคลานี่จะเป็นพี่ป้องสองหรือเปล่า และจะบอกว่ามากความสามารถนอกจากความตั้งใจของน้องปลื้มแล้วนะคุณผู้ชม
ครับ
ถ้าเกิดได้ยินเสียงน้องเขาร้องเพลงแล้วแล้วก็
อืม
โดนตกมาแล้ว
เมื่อกี้นิดเดียวก็ใช้ได้แล้วนะเพราะมากเลยนะ
ถูกป่ะ
เออ
เราเทียบคีย์กับน้องเขาได้เลยเนาะ
อย่าอย่าเลยอย่าเลย
ทำไมอ่ะ
เราเราเราเลยมาหลายรุ่นแล้ว
เอาละละละเราเป็นรุ่นพี่เขาดีกว่าเนาะยังไงก็ฝากติดตามผลงานของน้องนะคะ
ครับ อ่าใช่
เร็วๆนี้นะคะใน AcrosstheSky ลัดฟ้าล่าฝันนั่นเองค่ะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.